เป็นคล้ายๆกับตลาดอะแล้วแบบมีร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะ
ね。
สุดยอดอะเราไม่รู้เลยเนี่ย นี่แหละทุกคนเป็นสวนรูปแบบใหม่
どうもどうも。
มาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง KinyuuD
KinyuuD
และไลแมนวงใน
ライマンワンナイ。
วันนี้ทุกคนเราสองคนจะพาทุกคนมาเที่ยวชิบูย่าในโซนใหม่นั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าชิบูย่าในโซนใหม่เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย นี่ทุกคนในเมื่อเรามาถึงชิบูย่ากันแล้วนะคะอันนี้คือสถานีรถไฟ JR พอออกมาปุ๊บออกทางออกที่มีน้องหมาฮัจิโกะนั่นเองค่ะทุกคนเสร็จปุ๊บเดินข้ามถนนไปเลย ตรงนี้คือสถานีชิบูย่านะคะแล้วฝั่งตรงข้ามนี่เลย เดินเข้าซอยไปแบบนี้ง่ายมากนี่แล้วเขาจะเขียนว่ามิยาชิตะพาร์คนั่นเองทุกคน ว้าวอันนี้นี่คือจะเป็นโซนใหม่แล้ว นี่ คือต้องบอกก่อนค่ะทุกคนคือเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสวนสาธารณะ
そう。
สวนสาธารณะที่มีชื่อว่า
宮下公園。
มิยาชิตะพาร์คนั่นเองนะคะและคราวนี้เนี่ยคือมันมีมาตั้งแต่ประมาณ60 ปีที่แล้วแล้วทุกคนเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้เลยที่ตรงนี้เลยทุกคนแต่ที่ทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้ได้เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนโอลิมปิกเขาเนี่ยอยากจะจัดโอลิมปิกใช่ปะคราวนี้โตเกียวเขาก็ต้องการที่จะขยายเมืองทุกคนคราวนี้เขาก็เลยทำใหม่เพิ่มโซนใหม่ของชิบูย่าขึ้นมาแต่คราวนี้พอมีโซนใหม่ปุ๊บเนี่ย สวนสาธารณะที่ทุกคนเคยมีเนี่ยมันก็จะต้องหายไปสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยเอาความเป็นสวนสาธารณะของตั้งแต่สมัยโบราณนะคะกับความนี่ ความทันสมัยแบบนี้ให้มันมาอยู่ด้วยกันโดยการที่เอาสวนสาธารณะ ยกไปข้างบนนู้นเล
チャンシー。
ย นี่ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้พอเราเข้ามาในโซนใหม่ปุ๊บที่แรกนั่นก็คือชั้นหนึ่งชั้นที่แบบทุกคนจะต้องเดินผ่านแล้วทุกคนดูสิ มีแต่ร้านอิซากายะเยอะเลยอ่ะเฮ้ยคืออยากจะบอกว่าด้วยความที่เขาตัดสินใจที่จะเอาความเก่ากับความใหม่มารวมกันใช่ป่ะก็เลยจะเป็นร้านอิซากายะเนี่ยเรียงรายแต่ความพิเศษนั้นก็คือเขาจะเอาอาหารตั้งแต่ฮอกไกโดไปจนถึงโอกินาวาหรือพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่เหนือสุดไปจนถึงใต้สุดเนี่ยทุกคนมารวมกันอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเที่ยวโซนใหม่ของชิบูย่านะคะจะได้กินอาหารของทุกภาคเลยนั่นเองทุกคน นี่ทุกคนเรามาถึงช็อปหลุยส์วิตตองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไง เก๋มากคือจริงๆมันมีน้อยมากเลยนะอะไรที่เป็นแบบเนี้ยดูสิหลุยส์วิตตองอย่างนี้กุชชี่อย่างนี้โอ้โหแล้วสังเกตได้ว่าช็อปเนี่ยจะหน้าตาไม่เหมือนช็อปแบรนด์เนมทั่วไปด้วยใช่จะดูแบบมีความเป็นแฟชั่นดูทันสมัยแต่ก็ยังมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่ข้างในนั้นนั่นเองนะคะอันนี้คือเป็นโซนใหม่เลยเป็น character ของเขาเลย และในโซนใหม่นะคะ ทุกคนจริงๆเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างมาก แล้วเขาด้วยความที่ เขาอยากที่จะขยายเยอะๆใช่ป่ะสไตล์ชิบูย่าเลยมีหลายชั้นด้วยทุกคน ตึกนี้อย่างเดียวเนี่ยมีทั้งหมด4ชั้นกันเลยทีเดียว ว้าว มาเจอร้านกาแฟก่อนเลย คาเฟ่คิซึเนะนั่นเองนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่ด้วย กุชชี่ก็มีมาถึงชั้น2กันเลยทีเดียวเป็นไง บรรยากาศคือดีมากทุกคนดู แบรนด์นงแบรนด์เนมเต็มไปหมด เห็นรถไฟด้วย <laughs> เราสามารถที่จะแบบมาชมวิวนั่งชมรถไฟอะไรอย่างงี้ก็คือได้เลยทุกคน คือมันเป็นแบบความทันสมัยมากๆเลยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นความเป็น outdoor ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองค่ะทุกคน แต่ดูสิพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยกว้างขวางนะ มีบันไดคือแบบเยอะมาก ตอนนี้เรายังเพิ่งอยู่กันที่ชั้น2อยู่เลยนะ เห็นว่าบอกได้เลยว่าใครที่แบบว่าเป็นสายช้อปปิ้งเสื้อผ้ารองเท้าอะไรทั้งหลาย ยิ่ง sport brand ยิ่งแนวแฟชั่นที่นี่มีทุกอย่างเลยนะมิจิเนาะ นี่ทุกคนแล้วความชิบูย่า โอ้โห ขนาด Adidas ยังแบบ
แฟชั่นนะ
แฟชั่นมาก ดูดิ เก๋ไปอีก เสื้อผ้ารองเท้าคือแบบเยอะมากเลยอะ ไปค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปดูชั้น2กันแล้วต่อไปเราขึ้นไปชั้น3กันบ้างดีกว่า
Miles if I could run with you. And from what I have
นี่ทุกคนมาเข้าสู่ชั้น3กันบ้างนะคะ ชั้น3นี่คือพอเปิดเข้ามาก็คือร้านพวกเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดก่อนเลย เพราะว่าตั้งแต่มีโอลิมปิกแล้วสเก็ตบอร์ดญี่ปุ่นได้เหรียญทองกันตึมตำ ใช่ฮอตมากเขาในที่ญี่ปุ่นก็เลยแบบกำลังฮิตสเก็ตบอร์ดเยอะมาก รวมถึงตึกนี้ชั้น4มีลานสเก็ตตรงสวนสาธารณะอีก โอ้โห ไปใหญ่เลยงานนี้ ตึกนี้เนี่ยเขาก็ยังให้ชื่อว่ามิยาชิตะพาร์คหรือว่าสวนสาธารณะมิยาชิตะเหมือนชื่อเดิมเลยทั้งที่สวนสาธารณะอันเก่าเนี่ยมันไม่มีแล้ว โอ้มี food court ด้วยนั่นเองนะคะ อยู่ที่ชั้น3นั่นเองทุกคน เฮ้ยดูดิ มีความแบบเก๋มากเลยอะ ตรงชั้นหนึ่งสังเกตได้ว่าจะมีแบบเป็นร้านอาหารพวกอิซากายะตั้งแต่เหนือจดใต้ใช่ป่ะเป็นญี่ปุ่นหมด แต่พอขึ้นมาชั้น3อ่ะมันจะดูแบบเป็นนานาชาติมีแฮมเบอร์เกอร์มีอาหารเกาหลีมีเม็กซิกันมีอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะอาหารจีนอะไรก็คือเต็มไปหมดเลยทุกคน คือเขาก็แบ่งเป็นโซนอย่างชัดเจนเลยนะระหว่างญี่ปุ่นกับอินเตอร์ นี่ค่ะทุกคนและนี่คือชั้นบนสุดนั่นเองนะคะที่กิ๊กบอกว่าเมื่อก่อนเขาจะเป็นสวนข้างล่างแล้วเขายกมาข้างบนนี่แหละทุกคนเป็นสวนรูปแบบใหม่พอขึ้นมาปุ๊บสิ่งแรกที่เราจะเจอนั่นก็คือลานสเก็ตบอร์ดนี่ค่ะทุกคนและนี่คือบรรยากาศของลานสเก็ตบอร์ด โหกว้างมากเลยนะแล้วก็มีแบบพวกทั้งพวกเด็กๆแล้วก็พวกผู้ใหญ่เนี่ยมาเล่นกัน สุดยอด นี่ทุกคนเป็นยังไงอันนี้คือสวนสาธารณะรูปแบบใหม่นะคะคือที่บอกไปเมื่อกี้ไงว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจัดโอลิมปิกใช่ป่ะแล้วได้เหรียญทองจากสเก็ตบอร์ดเยอะมากคราวนี้ก็ฮิตใหญ่เลยแต่ยังไม่หมด ตรงนี้จะมีเหมือนกับว่าเป็นหน้าผาจำลองโหทุกคนก็สามารถที่จะมาเล่นได้กิจกรรมเยอะมากเห็นไหมเด็กๆก็สามารถที่จะเล่นได้ด้วย ลานกิจกรรมถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่ายังไม่หมดนี่ตรงนี้จะเป็นลานวอลเลย์บอลชายหาดนั่นเองข้างล่างจะเป็นทรายทั้งๆที่ไม่มีทะเลแต่เขาก็มีลานวอลเลย์บอลชายหาดให้นั่นเองทุกคนโห และคือดูมีบรรยากาศมีการแบบว่าเอาต้นปาล์มเล็กๆอะไรเงี้ยมาวางไว้ด้วยนะ สวยมากทุกคนก็สามารถที่จะมาทำกิจกรรมได้รวมถึงข้างบนเนี่ยจะมีพวกตู้กดน้ำแล้วก็พวกร้านกาแฟด้วยนั่นเองนะคะ แต่จะสังเกตได้ว่าด้วยความที่เป็นสวนสาธารณะก็เลยไม่มีหลังคาตามต่อมาด้วยนี่ Starbucks มีหลากหลายโซนด้วยแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็น Starbucks เป็นสาขาที่ <laughs> ลูกค้าเยอะมากวันนี้นี่ถือว่าน้อยนะ แต่ก็คือจะต้องต่อแถวตลอดมา Starbucks สาขานี้นะคะไม่มีวันไหนที่ไม่ต่อแถว ถ้าเป็นวันปกติแบบว่าเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยนู่นต่อไปถึงนู่นเลยทีเดียวเรียกได้ว่าสั่งวันนี้กินพรุ่งนี้เลยจ้า โหแล้ววันนี้อากาศดีมาก โหบรรยากาศโล่งกว้างมากแล้วทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาทำกิจกรรมที่นี่ได้เวลาที่มาทำกิจกรรมเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปติดต่อ information ก่อนว่าเราต้องการที่จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจัดงานอีเวนต์อะไรต่างๆเขาสามารถที่จะมาจัดกันที่นี่ได้ ไปทุกคนหลังจากที่เราไปดูกันมาหมดแล้ว1 2 3 4นะจ๊ะแต่ตอนนี้หิวว่าเดี๋ยวเราลงกลับมาชั้นหนึ่งดีกว่าเพื่อที่จะมากินร้านอิซากายะชั้นหนึ่งกันไปดู กินอะไรดีอ่ะเพราะมันมีแบบว่าตั้งแต่ฮอกไกโดจนถึง
沖縄
โอกินาวากันเลยทีเดียว นี่ทุกคนเห็นเครื่องอะไรเนี่ยไหมเครื่องอันนี้นี่คือเป็นเครื่องทำความร้อนด้วยความที่ตอนนี้เป็นหน้าหนาวคราวนี้เนี่ยพอลูกค้าแบบช่วงเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมานั่งข้างนอกกันเขาก็เลยจะเปิดเครื่องนี้เป็นเครื่องฮีเตอร์มันก็เลยจะอุ่นนะไม่ใช่เนาะ แต่ว่าถ้าอย่างตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะให้นั่งกินในร้านก่อน เอาสิด้วยความที่มีร้านเยอะปัญหาคือ กินร้านไหนดีวะ เลือกไม่ถูกฮอกไกโดไหมเธอ
悩む。北海道にするか。
ไปกินฮอกไกโดกันดีกว่า ทุกร้านเขาเชื่อมกันเป็นเหมือนตลาดเลย เฮ้ยเก๋อะ ดูดิ สุดยอดอะเราไม่รู้เลยเนี่ย มีอะไรแบบนี้ด้วย เหมือนเราเข้ามาในตลาดเลย หลุดมาอีกโลกนึงอะ เฮ้ยมีอะไรแบบนี้ด้วย งงมากอะ มีศาลเจ้าด้วยจ้ะ เฮ้ยเก๋มากเลยอะข้างนอกนี่คือมันเหมือนแบบเป็นร้านหนึ่งร้านอะไรอย่างเงี้ยเลยนะทุกคนแต่พอเข้ามาแบบเหมือนเป็นตลาดมีศาลจงศาลเจ้าอันนี้สนุกมาก และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยคือแบบ พีคมากทีแรกเราคิดว่าข้างนอกอาจจะเป็นร้านแต่ละร้านใช่ป่ะพอเข้ามาปุ๊บเฮ้ยเป็นคล้ายๆกับตลาดอะแล้วแบบมีร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะจริงๆอะสนุกมาก ในความรู้สึกของกิ๊กนี่คือโซนใหม่เนี่ยมีความแบบเป็นญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มีความเป็นอินเตอร์อยู่ด้วยสามารถมาช้อปปิ้งก็ได้กินข้าวก็ได้อะไรอย่างงี้
When you're around, I start losing my grip. I need to keep my head cool. Don't keep me waiting on a Saturday night.
โอ้โหอิ่มมาก
お腹いっぱい。
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชิบูย่าในโซนใหม่นั่นเองนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวกันอีกมากมายรวมถึงร้านเด็ดๆกันอีกเยอะแยะมากมายเลยทุกคนยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด
美味しかったね。กดไลค์กดแชร์
Subscribe ให้เพจ KinyuuD และก็ LINE MAN วงในด้วยนั่นเองนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามสถานที่เที่ยวอัปเดตใหม่ๆในญี่ปุ่นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว
ねバイバイ。
บ๊ายบา ย